เช้านี้ที่สกลนคร เสน่ห์อิ่มบุญสุสวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกเด้อ นี่คือสมุนไพรหมากแตกเด้อพี่น้องเด้อ หรือหมากกระทงลาย ใบของเพิ่นนี่เอาไปต้มอยู่ต้มกินแก้ปวดท้องเด้อพี่น้องเด้อใบของเพิ่นนี่ เอาไปต้มกินแก้ปวดท้องเป็นบิดปวดท้องถ่ายบ่ออกต้มอยู่ต้มกิน จะเฮ็ดให้อาการปวดท้องของท่านบรรเทาเบาบางหรือดีขึ้นหรือหายเด้อ เพิ่นยังสามารถช่วยไปบำรุงน้ำนมของสตรีเด้อพี่น้องเด้อหลังคลอดบุตรใหม่ บำรุงน้ำนมของสตรี เพิ่นยังสามารถช่วยไปขับน้ำคาวปลาของสตรีเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเถาวัลย์ส่วนรากของเพิ่นเอาไปต้มอยู่ต้มกิน จะสามารถช่วยไปบรรเทาอาการพวกไข้ป่าไข้มาลาเรีย ลองเอาไปต้มกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อไผเป็นไข้ป่าไข้มาลาเรียสำหรับท่านที่ อยู่กลางโคกกลางป่าไปหาเพิ่นบ่สะดวก เป็นไข้ป่าลองหาต้มกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หมากแตกนี่เวลามันสุกแก่จัดแล้วมันแตกออกมาแล้วข้างในข้างในของมันจะออกสีแดงๆนะพี่น้องเด้อมันจะแตกระแหง ออกมาข้างในจะเป็นสีแดงพี่น้องเดี๋ยวมันแตกแล้ว ผมจะถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งอีกทีนึงเด้อพี่น้องเด้อหมาก กระทงลายนี่หรือหมากแตกนี่ เพิ่นยังสามารถช่วยไปบรรเทาอาการพวก ปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดเส้นปวดเอ็นแก้กระษัย ต้มอยู่ต้มกินแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายเจ็บหลังปวดเอว เพิ่นสามารถช่วยได้เด้อพี่น้องเด้อเอาส้นเถาวัลย์ของเพิ่น เฮามาเรียนรู้เรื่องสมุนไพรไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเนาะ เรามาเรียนรู้ว่าตัวยาแต่ละอย่างมันเป็นใดๆใดๆ แล้วเฮาจังไปเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกตำรับยาเข้ายา บางคนก็ว่าอ้าวทำไมกินแล้วไม่หายทำไมกินแล้วไม่ดีขึ้นตาเสน่ห์ สาเหตุที่ท่านกินแล้วไม่ดีขึ้นไม่หายนั้นสาเหตุท่านกินยาเดียวๆสมุนไพรแต่ละอย่างเนี่ยเขาเรียนรู้ไปก่อนว่าสมุนไพรชื่อหยัง ทำอะไรได้บ้าง ช่วยอะไรได้บ้าง แล้วเขาจังเอาไปเข้าตำรับยาได้พี่น้องเอ๋ย บ่แม่นขึ้นอยากกินแนวใดละกินได้พี่น้องเอ๋ย บางคนขอสูตรยาไปแล้วเอาไปทำกินเอง เอาไปกินแล้วกินมื้อละสี่รอบห้ารอบก็มี เพราะบาบางชนิดให้กินแค่เช้าหนึ่งแก้วเย็นหนึ่งแก้วแค่นั้น บางคนอยากเศร้าหลายกินสี่รอบห้ารอบ ร่างกายท่านก็แย่คือกันนะพี่น้องเด้อเขาเรียกคล้ายๆว่า หัวล้านลื่นคู่พี่น้อง ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกให้กินสองเทื่อเจ้าของไปกินสี่เทื่อห้าเทื่อมันอยู่บ่ได้ร่างกายมันทนไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนกินก่อนใช้ต้องศึกษาก่อนได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นขึ้นอยากกินแนวใดละกินได้พี่น้องเออ เฮามาเรียนรู้ว่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างมันเฮ็ดหยังได้พี่น้องเท่านั้นได้แล้วเฮาจังไปจับยาเข้ายาบ่แม่นคิดอยากกินอย่าให้มันเซามันบ่เซาได้ อามันภายปวดเมื่อยตามร่างกายปวดเส้นปวดเอ็นบำรุงกำลังแก้อ่อนเปลี้ยเพลียแรง ลองหากินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพื่อมีประโยชน์ต่อท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างก่อนกินก่อนใช้อย่าพาเชื่อผมเด้อให้ศึกษาดีๆก่อนจังหาอยู่จังหากิน กินแล้วให้ท่านอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าไข้ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับผมนี่คือสมุนไพรหมากแตก